ขอสักอีกตัวอย่างก่อนนอนนะครับ ตอนนี้ก็ตี 2:30แล้วนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นการใช้สมการของกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิก โจทย์มีอยู่ว่านะครับ กระบวนการการผลิตสารเคมีชนิดหนึ่ง จะต้องให้ความร้อน 200 จูลแก่ระบบ และทำงานให้แก่ระบบอีก 50 จูล จงคำนวณการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในของระบบ อ่านโจทย์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเขียนแผนภาพของระบบว่าความร้อนกับงานเนี่ยมันเข้าหรือว่ามันออกจากระบบนะครับ เมื่อเขียนระบบเสร็จแล้วนะครับ กลับไปอ่านโจทย์อีกนิดนึงนะครับจำไม่ได้นะครับ ให้ความร้อนแก่ระบบ 200 จูล แสดงว่าลูกศรของ Q ต้องพุ่งเข้าไปในระบบ ดังนั้น Q ตัวนี้จะมีค่าเป็นบวก ทีนี้อ่านต่อไปอีกนะครับว่าทำงานให้แก่ระบบอีก 50 จูลทำงานให้แก่ระบบอีก 50 จูล เราตีความได้ว่าใครครับทำงานให้ระบบ คนที่จะทำงานให้ระบบได้ก็คือสิ่งแวดล้อม ดังนั้นลูกศรก็จะพุ่งเข้าไปในระบบ งานที่เกิดขึ้นเนื่องจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีค่าเป็นลบ เมื่อเราได้เครื่องหมายของ Q แล้วก็ W เสร็จแล้วเราก็นำไปแทนค่าลงในสมการของ delta U เท่ากับ Q ลบ W นะครับ แทนค่าลงไปก็จะได้คำตอบออกมามีค่าเท่ากับบวก 250 จูล ถ้าเราดูแผนภาพอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเห็นว่าทั้ง Q และก็ W เนี่ยพุ่งเข้าไปในระบบ ไหลเข้าไปในระบบทั้งหมดเลย จึงไม่แปลกใจว่าทำไมค่าจึงมีค่าเป็นบวกนะครับ นั่นแสดงว่าพลังงานภายในของระบบมีค่าเพิ่มขึ้น